ความเดือดร้อนเจ้าของบ้านคนหนึ่งครับนะกลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้วจากการกระทำของผู้ชายคนหนึ่งที่หลอนยาเสพติดบุกเข้ามาพังบ้านครับ
ผมจะสั่งสอนมันบ้าง
เรารู้อะไร
ทรัพย์สินรับจ้างจัดการเลย มันก็เป็นผมทุกอย่างเลยอ่ะ
นะทีแรกนี่แมวรุดมา
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจอแบบนี้เราหลอนเหมือนกันนะคุณสจี
อืม
ดูสินี่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะนายอดิศักดิ์ก็เป็นหนุ่มคลั่งครับ แล้วเมื่อสักครู่เห็นจังหวะนึงไหมเหมือนกับลับคมมีดด้วยอ่ะ กับรั้วหน้าบ้านนะฮะบ้านผู้เสียหายครับอยู่ที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเจ้าของบ้านต้องตกใจตื่นนะครับตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานนี้แล้วครับเราเห็นภาพนายอดิศักดิ์เพื่อนบ้านคนนี้คลุ้มคลั่งถือมีดพระมาสองเล่มฟันประตูรั้วแถมยังพยายามบุกเข้ามาในบ้านอีกครับพอเข้ามาไม่ได้ทำยังไงนี่ ยืนรับมีดโชว์เลย
รับมีด เออ บ่นพึมพำพึมพำด้วยคุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุนะทางตำรวจสภ.สิงหนครก็มาควบคุมตัวนายอดิศักดิ์นะคะก็นำตัวไประงับอาการที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาแล้วก็ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นด้วยขณะที่บ้านของผู้เสียหายเนี่ยต้องบอกว่าเสียหายเป็นหลายจุดนะคะสายไฟฟ้าถูกนายอดิศักดิ์ใช้มีดพระฟันจนขาดกระจกหน้าต่างฝ้าผนังบ้านถูกทุบแตกเป็นรูโหว่ค่ะแถมถอนต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วก็ฟันต้นไม้ไปหลายต้นด้วยนะคะขณะนี้ก็ให้ช่างมาประเมินค่าซ่อมแซมบ้านประมาณ ห้าพัน บาทส่วนหน้าต่างกระจกก็รอนะคะช่างมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันประมาณเท่าไหร่ค่ะก็รอประเมินราคาอยู่นะคะทีนี้ความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นความเสียหายก็ต้องให้ทางครอบครัวของนายอดิศักดิ์มารับผิดชอบนะคะในแง่ของคดีความทางตำรวจสภ.สิงหนครเนี่ยก็จะส่งตัวนายอดิศักดิ์ไปรักษาอาการก่อนนะคะหายแล้วก็จะกลับนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
จริงๆแล้วนายอดิศักดิ์เคยถูกนำตัวไปบำบัดยาเสพติดมาแล้วหลายครั้งนะครับพอออกมาก็มีอาการแบบนี้อีกชาวบ้านอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปราบปรามอย่างเด็ดขาดครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ